ใครหารถ BMW นะครับ แต่ง Alpina ราคาพิเศษพร้อมใช้ฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี BMW Series 3 นะครับ 320D แต่งแท้ Alpina ทั้งหมดนะครับ ล้อแท้กันชนแท้แต่งไปเกือบ 600,000 วันนี้ราคาพิเศษ 1,090,000 บาทนะครับ เป็นรถที่ผมเองคุ้มมากใครได้คันนี้ไปของแต่งท่วมเกือบ 600,000 ไปดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name วันนี้ No Name จะมารีวิวรถ BMW Series 3 ตัวนี้เป็นรหัส F30 ทำตลาดตั้งแต่ปีประมาณ 2013 เป็นต้นไปถึงประมาณปี 2020 ถึงปลายปีที่แล้ว F30 เนี่ยทำตลาดอยู่หลายตัวนะครับ ทั้งเครื่องเบนซินและดีเซล แต่ที่ดังจริงๆนะครับ ก็คือเครื่องดีเซล โดยเฉพาะ 320D กับ 325D นะครับ 320D เนี่ย ดังในมุมของความประหยัด โดยตัวเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง Twin Power Turbo ให้แรงม้าประมาณ 180 กว่าแรงม้านะครับ แต่คันนี้เป็นรถแต่ง Alpina ทั้งหมด คันนี้มีการจูน stage 1นะครับ ตัวจริงๆ รถของเขาเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ พอจูน stage 1เนี่ยให้แรงม้าประมาณ 230 กว่าแรงม้าเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเครื่องเลยนะ เป็นการจูน stage 1เป็นการลงแค่โปรแกรมนะครับ ตัวกล่องรถอย่างเดียว เป็นรถไมล์90,000 คนที่ต้องการรถดีเซลนะครับ สภาพดีๆนะครับ คันนี้เนี่ยคุ้มมาก คุ้มตรงไหนรู้ไหมครับหนึ่งค่ายแต่งของ BMW ที่คนฮิตค่อนข้างเยอะก็คือ Alpina เป็นเหมือนสำนักแต่งนะครับ ที่เอารถ BMW มา แล้วก็ขีดค่าตัวเลขเครื่องเขาออกเลยครับ แล้วทำเป็นรถ Alpina เป็นเหมือนโรงงานผลิตรถรุ่นหนึ่งเลย โดยเอารถ BMW มา modify นะครับ ทั้งเรื่อง performance แล้วก็เรื่องความสวยงามนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่แต่งในสไตล์ของ Alpina นะครับ โดยใช้ของแต่ง Alpina แท้หมดเลยนะครับ ตัวรถเป็น 320D ปี 13 นะครับ แต่งกันชนหน้าเป็น Alpina กันชนหน้าเนี่ยแพงมากนะครับ เหยียบแสนนะ ล้อนะครับเป็นแสน ผมจำได้ว่าล้อชุดนี้มันอยู่ใน B3 มั้งครับ ผมจำไม่ผิดนะ ล้อประมาณเกือบ 200,000 รถคันนี้แต่งล้อซื้อยางใหม่ของแต่งเยอะครับ มีกันชนหน้านะครับ เดี๋ยวคิดก่อน มีทำท่อใหม่นะครับ คันนี้มีการ reflap กล่องด้วยทำให้แรงม้า 230 แรงม้าเนี่ยขับดีมาก เปลี่ยนสปริงโหลดของ iBuck ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ โอ้โห โอ้โห เนื่องจากมันเป็นเครื่องรถเครื่องดีเซลด้วยนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันขับมันมากนะครับ ตกใจนิดนึงนะครับ พอเหยียบปุ๊บนี่เป็นมาเลย คนที่ต้องการรถแรงกว่าปกตินะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย แล้วมันไม่ใช่แค่เครื่องนะครับ คันนี้เนี่ยเรามีการอัปเกรดเบรกนะครับ เป็นเบรกของ M Technic ก็คือเบรก M นะครับ จากโรงงานเลย เพื่อเพิ่มตามแรงม้านะครับทำให้เบรกหนึบมากขึ้น ยางใหม่ ล้อ Alpina ใหม่นะครับกันชน Alpina ใหม่ เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมด 600,000 นะครับ วันนี้ราคาพร้อมรถ 1,090,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
BMW Series 3 ตัวนี้เป็น 320d Alpina ปี 2013 ตัว Modern นะครับ แต่เราแต่งเป็น Alpina แท้ทั้งคัน ใครได้คันนี้ไปคุ้มนะครับ ของแต่งเกือบ 6 แสน สเปคของเขาเป็นเครื่อง Twin Power Turbo นะครับ 180 กว่าแรงม้า ตัวนี้มีจูนนะครับ จูนกล่อง stage 1แรงม้าวัน 230 ขึ้นมาเกือบ 50 แรงม้านะครับ แต่คันนี้ที่สำคัญคือมันแต่ง Alpina มาครบเซตเลยนะครับ Alpina เนี่ยของแต่งมันราคาขึ้น ไฟนะครับ เป็นไฟซีนอนจากโรงงานนะครับ กันชนหน้ามีลิ้น Alpina แท้มานะครับนี่ กันชนนี้เป็นแสนนะครับ นะ มาดูล้อนะครับชิ้นที่ 2 ที่ของแพงนะครับล้อนะครับเป็นล้อขอบ 20 เป็นล้อตรงรุ่นสเปคของ Alpina ตัวนี้เลย ยางเป็น 235 35 ZR 20 แค่ยางล้อนะครับ ที่สำคัญคือเบรกครับ เบรกตัวนี้เป็นเบรก M ที่ทำสีเป็น Alpina มาแล้วนะครับ เครื่องแรงม้ามัน 200 กว่าแรงม้านะครับ เราทำทุกอย่างช่วงล่างให้มันเพียงพอกับแรงม้าแบบประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น Twin Power Turbo รถเดิมๆนะครับ รถสีเดิมๆนะครับ สีสวยมาก มีอัปเกรดอีกตัวนะครับกรอง K&N กรองนี้ก็หลักหมื่นนะ ผมบอกเลยว่าหลักการง่ายๆครับ ลมเข้าเยอะขึ้นดีขึ้นนะครับ เครื่องก็ขับเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้มีเทอร์โบด้วย ขับแล้วสนุกมากนะครับ เหยียบปุ๊บเป็นมา 200 กว่าแรงม้าด้วย body เท่านี้สนุกสุดๆเลยนะครับ มีคาดลายสติ๊กเกอร์นะครับ รอบหมดเลย จะเห็นนะครับ รอบหมดนะครับ สีเดิมๆสวยๆเลย ยางหลังก็เป็นขอบ 20 แต่จะใหญ่กว่าตามสเปคของรถเขาอยู่แล้วนะครับ ยางหลังเบรกหลังใหม่นะฮะ มาดูข้างหลังกันนะข้างหลังนะครับ ท่อนะครับ เรามีทำท่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดโลโก้ Alpina นะครับ ทุกอย่างเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับ ตัวรถมันไมล์90,000แท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับ ว่าสภาพข้างในเป็นยังไง ข้างในนะครับ คือรถเดิมๆแบบนี้เลย เนี่ยมีถาดมาใหม่นะครับ รถสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างครับ มาดูภายในของ Alpina กันนะครับ BMW F30 Alpina Look นะครับ ภายในนะครับ ใหม่มาก ผมบอกรถรุ่นพี่ผมนะครับเขาทำเพื่อแต่งและใช้เองนะครับ คุณดูนะครับ รถเนี่ยภายในสีแบบนี้เนี่ย เก็บได้ขนาดนี้ถือว่าใหม่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ สตาร์ทนะครับกุญแจอยู่ในรถอยู่แล้ว โอเค ไมล์ 96,000 นะครับ ภายใน สวยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับรถคันนี้เขามีดูแลถึงนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างอย่างดีตัวนี้เป็นจอยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าตัวหลังจากนี้ส่วนใหญ่เป็นจอเล็กนะครับจะเล่นออปชันได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเนี่ยตัวนี้มีออปชันครบทุกอย่างนะครับ CD โทรศัพท์ Navigator นะครับเนี่ยทุกอย่างมีหมดนะครับ มี map เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วิทยุ เนี่ยก็สามารถฟัง CD external device ได้หมดทุกอย่างนะครับ นะซึ่ง ครบออปชันที่เราจะใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแอร์ก็เป็นแอร์แยกนะครับซ้ายขวาเนาะ นะครับออปชันตรงกลางก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับจริงๆมันก็เหมือน BMW Series 3 ที่ผมรีวิวไปนะครับแต่บอกเลยว่าสภาพอย่างดีนะครับ คุณเห็นผมเห็นสภาพแบบนี้นะไม่แต่งนะครับเขาขายกัน 900,000 แล้วนะครับถ้าเป็นดีเซลไมล์แบบนี้นะ 900,000 กว่าแล้วด้วยอันนี้คุณเพิ่มแสนเดียวนะครับแค่ล้อก็คุ้มแล้วครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกปรับออปชันได้นะครับเป็น Comfort นะครับ Eco Pro นะครับ ได้หลายออปชันเลย นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ภายในใหม่มากนะครับ AUX อยู่ตรงนี้นะครับเบาะข้างหลังไม่ต้องพูดถึงครับใหม่สุดๆเลยนะครับ นั่งสบายด้วยนะครับเนี่ยข้างหลัง สะอาดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูครับ รถแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ได้เห็นรายละเอียดของ BMW Series 3 นะครับ แต่ง Alpina ทั้งหมดคันนี้นะภายในสวยมากนะครับเป็นสีครีมสภาพเครื่องช่วงล่างดีมากนะครับจัดการใหม่หมด แรงมากด้วยนะ230กว่าแรงม้าวันนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับแต่ง 600,000 นะครับแต่ง Alpina กันชนหน้านะครับทำสติ๊กเกอร์ทุกอย่างสวยงามมากล้อยางใหม่นะครับล้อ Alpina ด้วยลองดูราคารถแล้วกันนะในตลาดนะครับผมว่าเกินล้านกว่าบาทแล้ววันนี้ราคาพิเศษเลยครับ 1,090,000 บาทครับถอดของผมว่ายังคุ้มเลยมีทั้งสปริงนะครับ เบรกนะครับทุกอย่างแท้หมดเลยใครสนใจนะครับ โทรมาที่ 061-745-6222 081-908-2026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับฝากติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาคอนเทนต์นะครับการซ่อมการบำรุงนะครับและของแต่งมาให้พี่ๆทุกท่านดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ No Name ด้วยนะครับก่อนจากไปเราจะเหยียบให้ดูสักทีนะครับดูเดี่ยวนะครับ